โดยเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินและก็นางภักพิไลทวีสินภริยานะครับได้เป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยเมื่อวานนี้ก็มีทั้งองคมนตรีและภริยานะครับรวมไปถึงรองประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาและคู่สมรสรวมไปถึงประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญพร้อมคู่สมรสและก็คณะรัฐมนตรีนะครับร่วมกิจกรรมพิธีนี้ด้วยนะครับซึ่ง ก็มีทั้งในส่วนของทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแล้วก็ทำมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ด้วยนะครับซึ่งทางท่านนายกเองพร้อมภริยาก็เดินทางมาที่พิธีท้องสนามหลวงแล้วก็พร้อมด้วยสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะจำนวนสิบรูปนะครับแล้วก็ท่านนายกเองก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็มีพิธีในการเจริญพระพุทธมนต์นะครับหลังจากนั้นก็มีการถวายผ้าไตรแล้วก็เครื่องไทย เครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวนสิบรูปแล้วก็ท่านนายกก็ ร่วมพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดรูปด้วยนะครับส่วนเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะครับผมในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเมื่อคืนนี้ก็ที่ท้องสนามหลวงเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมภริยาเป็นประธานพิธีถวายเครื่องราชสักการะและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลนะครับเมื่อวานนี้ก็มีทั้งประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญพร้อมคู่สมรสคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับทหารตำรวจพลเรือนภาคเอกชนรวมถึงประชาชนนะครับเข้าร่วมพิธีนี้กันอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือบรรยากาศของงานเมื่อวานนี้ครับ